เวอร์ชันของการตัดผม ให้เพื่อนๆให้น้องๆพระเจ้าคนสวยได้มีโอกาสศึกษาได้มีการเรียนรู้ และพัฒนานะครับ จุดแรกหรือ point แรกผมเริ่มลักษณะของการตัด หรือการไล่ลักษณะของกรอบคือการสร้างกรอบลักษณะของโซนของส่วนหน้า ส่วนหน้าในที่นี้นี่ครับเรามีการคุยไว้นะครับ ว่าเราจะเล็มหรือจะ trim ให้อยู่คุยความยาวอยู่ขนาดไหน อันนี้ก็คือเทคนิคอันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ KTO ไว้ก่อนนี้ครับเราจะวาง point เลยนะครับ point ของเราก็คือจุดด้านหน้า ที่เรามีการติ๊กไว้นะครับ ที่เราวางลายวางแนววางกรอบวางทรงไว้นะครับ เพื่อให้ทรง และกรอบการทำงานนะครับ มีความ smooth มีความสวยงามตามลักษณะของทรงครับนะฮะพอเราได้ point แรกได้ลายแรกนะครับ แล้วก็แบ่งนะครับแบ่งทีละชั้นวางทีละลายแล้วก็วางทีละแนวตามลักษณะของกรอบของทรงออกมา ในรูปแบบของการตัด ในรูปแบบของการซอยหรือในรูปแบบของการสไลด์หรือในรูปแบบของการทิศหรือเล่มลักษณะของทรงออกมา เพื่อให้ทรงนะครับ มีความ smooth แล้วก็มีความสวยงามมีความกลมกลืน ลักษณะของทรงนะครับพอหลังจากที่เราได้ทรงของส่วนหน้าเสร็จแล้ว เราก็ขยับมาซีกด้านหลังนะครับ โดยการดึงโดยการโน้มโดยการเอา guideline โดยเอากฎเกณฑ์และหลักนะครับ ของโซนของส่วนหน้า โดยการดึงโดยการ layer โดยการโน้มโดยการลักษณะของการสไลด์ถ้าเก็บลักษณะของปลายผมให้มันมีความคิ้ว ให้มีความสวยแล้วก็ให้มีความสวยงามครับครับพอหลังจากที่เราได้โซนในกรอบของส่วนหน้าและส่วนหลังแล้ว เราก็หวีตัวเชื่อมเชื่อมในที่นี้ความหมายของผมก็โซนตั้งแต่ด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างนะครับ ให้มันมีความเชื่อมกัน แต่ทุกครั้งที่เราตัดอย่าลืมนะครับ guideline เกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ ส่วนของที่เราวางกรอบวางลายวางแนว วางรูปร่างของทรงเอาไว้นะครับนะอันนี้ก็คือที่ อันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ KTO กรณีเราเสริมสร้างเราพัฒนาเพราะเราก็หลักการเราการทำงานในเวอร์ชันต่างๆให้เพื่อนๆให้น้องๆให้ได้สวยๆได้มีโอกาสศึกษาและมีการเรียนรู้นะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนะการแบ่งกรอบการทิ้งลายการวางลายการวางแนว ก็คือเหมือนกับการขึงเชือกลักษณะของกรอบหรือทรงที่เราต้องการให้แน่นอนครับนะการทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นน้องใหม่ ผมแนะนำนะครับทำพร้อมกันทีเดียวสองข้าง ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แต่ถ้าเรามีความชำนาญแล้วนะครับ เราทำทีละข้างได้นะครับนะ อันนี้ก็คือเป็นหลักการในการลักษณะของการตัดการซอยการไล่ผม การวางกรอบการวางทรงการวางลายการวางแนว หรือการลักษณะของการตัดลักษณะสี นะครับ ทุกรูปแบบของการทำงานครับ เช่นเดียวนะครับนะอย่างที่บอกว่าเราได้โซนของส่วนหน้า ได้เก็บของส่วนข้าง นะครับ แล้วก็เก็บของส่วนหลังนะครับนะ อย่าลืมนะครับคอยลายแนว ตามจุดที่เรากำหนดไว้ หรือตามที่เราวางกรอบไว้นะครับนะอันนี้ก็คือสิ่งนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราได้กรอบได้ลายได้แนวเสร็จแล้ว เราก็มาหาของครึ่งศีรษะ ขึ้นศีรษะในที่นี้ความหมายของผมก็คือการแบ่งผมเป็นสองส่วนนะครับซีกซ้าย หนึ่งส่วนแล้วก็ซีกขวาหนึ่งส่วนนะครับการแบ่งเช่นนี้เพราะเราต้องการให้ผมมีน้ำหนักหรือมีความยาวเท่ากันในการที่เราทำงานค่อนข้างที่จะง่าย ส่วนการแบ่งกรอบทิ้งชายนะครับ ก็คือการไล่ ลักษณะกรอบของทรงหรือลักษณะลายของแนวที่เรากะกำหนดไว้นะครับควรจะต้องมีความสั้น ยาวอยู่ขนาดไหนครับอันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือเทคนิคนะครับครับเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับเรามาดูพอยต์มาดูลายมาดูจุด ของซีกนี้เลยนะครับนะ ว่าวิธีการตัดเราจะตัดยังไงนะครับอย่าลืมนะครับเช่นเดิมนะครับนะผมมีการแบ่ง ในที่นี้ก็คือโซนของส่วนหน้า นะครับแล้วก็โซนของส่วนหลัง นะครับแบ่งกรอบทิ้งชายโดยการดึงโดยการเอาไกด์ไลน์มาจากช่อหน้าที่เราวางไว้นะครับช่อหน้าก็คือโซนของส่วนหน้าของซีกที่เราตัดไว้นะครับเราเก็บปลายผม นะครับแล้วเราก็ไล่ลักษณะของทรงที่ให้ต่อสู้กัน จากซ้ายนะครับจากขวา มาให้กลมกลืนกันนะครับนะส่วนด้านบน อยู่ด้านข้างนะครับอยู่ด้านท้ายทอยนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบ ที่สำคัญนะครับก็คือการลักษณะของวางกรอบวางเชฟวางลายวางแนววางทรงออกมาให้มันมีความกลมกลืนกัน ครับแต่ละพ้อยแต่ละลายแต่ละจุด แต่ละแนวนะครับก็คือเป็นองค์ประกอบที่เรากำหนดไว้ จากโซนของซีกหน้าที่เราตั้งฉากไว้นะครับหรือองศาของฉากที่เราวางไว้หรือกรอบลักษณะของทรง ที่เราวางไว้นะครับก็คือเป็นตัวเชื่อม หรือช่วงต่อ นะครับนะให้เป็นลักษณะของการต่อกัน นะครับให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนกันครับอันนี้ก็คือที่ อันนี้ก็คือการทำงานนะครับอันนี้ก็คือสไตล์นะครับ KTO ว่าค่ะ ครับเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับนะผมจะมีแบ่ง ในที่นี้ก็คือบอกว่าที่เราแบ่งแล้วว่าส่วนหนึ่งอยู่ที่ซ้ายส่วนหนึ่งอยู่ที่ขวาส่วนหนึ่งนะครับอยู่ด้านหน้าด้านหลัง ส่วนหลักก็คือแบ่งกรอบขึ้นชายก็คือให้เป็นลักษณะของวงกลมหรือให้เป็นตัว V นะครับหรือเป็นตัว U หรือเป็นตัว V ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับที่เราคิดว่าที่ว่าสามารถที่จะแบ่งของตัวเองตรงนี้ได้นะครับครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาแบ่งลักษณะโซนของส่วนหน้าหรือโซนด้านหลัง
เจ็ดที่ทางขวาที่ขวา
ครับ
เจ็ดที่ขวาไม่โทรกลับเจ็ดที่
ครับโดยการสไลด์โดยการเก็บกรอบเก็บชายเก็บแนวนะครับในลักษณะของกรอบของทรงครับเราเอาครับนะอันนี้เราได้กรอบได้ body ได้ทรง ได้ลายแน่นอนแล้วนะครับนะอันนี้เราก็มาดู ลักษณะโซนของสิบทีนี้เราจะแบ่งเป็น4ส่วนนะครับนะ ด้านหน้า2ส่วนแล้วก็ด้านหลัง2ส่วนนะครับโดยการดึง โดยการแบ่งหลังหูขึ้นมา โดยการ layer ดึงแล้วโน้ม ลักษณะของทรงนะครับในลักษณะของการตั้งฉาก โดยการเก็บลักษณะของปลายผม นะครับโดยการ trim และเล็มลักษณะโทน ของซีกที่เก็บกรอบของส่วนหน้าไว้นะครับส่วนด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับนะผมก็จะดึง แล้วก็ตั้งองศาตั้งฉาก การดึงองศาการตั้งฉากเราก็ใช้ guideline จากเกณฑ์ที่เราตัดไว้นะครับของโซนของส่วนหน้ามาเป็นหลักนะครับมาเป็นตัวเชื่อม มาเป็นตัวต่อนะครับในส่วนตัวไล่ลายนะครับให้มันมีความ smooth ที่มีความสวยงามให้มีความกลมกลืนกันครับมาดูซีกหนึ่ง อีกซีกหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับนะผมจะดึง แล้วก็ตั้งฉากตั้งองศานะครับ วางลายวางแนวทุกสัดส่วนก็คือส่วนของส่วนหน้าที่เราตัดไว้นะครับ โดยการดึงโดยการยกองศา โดยการตั้งฉากนะครับโดยการเก็บลักษณะของปลายผม นะครับโดยลักษณะของการเช็คของทรง ส่วนสุดท้ายคือด้านหลัง นะครับเราสามารถที่จะเอาดึงและยกองศายกฉากยกลายยกแนวนะครับอย่าลืมนะครับนะโซนของซีกหน้า หรือโซนของด้านบนหรือด้านหลังนะครับเราสามารถที่ดึงแล้วก็เชื่อมตั้งฉากกันนะครับโดยการเก็บลักษณะเล็งปลายผมครับสุดท้ายนะครับนะ สัดส่วนทุก body นะครับ4 point ที่เราวางไว้หรือ4จุดที่เรากำหนดไว้นะครับเราหวีเข้ามารวม เข้ามาให้เชื่อมอยู่ในจุดเดียวกันนะครับนะโดยมาเอากลางศีรษะ นะครับตั้งฉากตั้งองศา ตั้งลายตั้งแนวลักษณะของทรงออกมา ให้เห็นนะครับนะให้เป็นฉาก ให้เป็นองศาให้เป็นลายให้เป็นแนว ลักษณะของทรงโดยการดึง โดยการโน้ม โดยการยก โดยการตั้งฉาก โดยการเก็บลักษณะของปลายผม นะครับเช่นเดียวกันนะครับนะโดยการตั้งมุมเฉลียงเห็นไหมครับนะอ่ะกล้องขยับมาเลยนะครับนะ การตั้งเฉียงเฉลียงในที่นี้ก็คือลักษณะของเส้นขวางเวลาเราตัดลักษณะของเส้นขวางนะครับผมก็จะได้ไล่ออกมาในลักษณะตามกรอบตามทรงแค่นี้ก็เป็นว่าเทคนิค แค่นี้ก็คือเป็นการทำงานแค่นี้ก็คือเป็นสไตล์แล้วครับ KTO Academy ครับเห็นไหมครับปลายผมออกมาพลิ้ว ได้สวยเลยนะครับสัดส่วนของการทำงานสัดส่วนของการแบ่ง point สัดส่วนของการแบ่งลายและสัดส่วนของการแบ่งแนว ครับนี่เทคนิคของการทำงานของ KTO Academy ที่เรามาเผยแพร่ที่เรามาแชร์ที่เราเทคนิคของการทำงานครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการระบายนะครับ เราจะระบายยังไงแล้วเราจะออกเทส
อะไร
นะครับเราต้องแบ่งบางส่วนไว้เพราะผมเขา ยาวนะครับหนาด้วย นะครับเพื่อสะดวกในการที่เราทำงานนะครับ เราแบ่งเป็น heart เป็นรูปหัวใจ นะครับนะ เราแบ่งเสร็จแล้วการทำงานเราจะง่ายขึ้น เห็นไหมใส่อะไรไหม น้ำมันอะไรไหมไม่ต้อง พอแล้วเนาะแค่นี้เนาะ เอาไปก่อนเลย เอาละครับ เดี๋ยวนี้ได้สบาย เป็นว่านะครับทรงผม นะครับก็ได้สำเร็จแล้วนะครับนะ ทางเทคนิคของการตัดการซอย การ ลายนะครับนะ ลักษณะของการเซตทรง หรือการเป่านะครับก็ได้สำเร็จ ครับ ครับโอกาสหน้าครับพบกันใหม่ครับเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ผมออสสมจิตจิตภักดีเรดิโอจะฝากคำว่าสวัสดีนะครับ พบกันและเจอกันอีกครั้งนะครับ บ๊ายบายครับ